กราบขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับหัวเดียวร้อยเดียวเนี่ยมีเยอะจริงๆครับทำไม่ทันจริงๆมีทักเข้ามาเยอะว่าเฮียขอดูรถหัวเดียวหน่อยมีไหมมีมีครับมีทุกโฉมมีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อแล้วก็มีคอกแบบนี้ครับมีจริงๆครับแล้วก็ใช้เงินร้อยเดียวจริงๆครับจากโรงงานนะครับผลิตออกมาพร้อมที่จะส่งไปจอดขายเพิ่งเสร็จก็เป็นบูนะครับหัวเดียวบูนะครับรถไม่น้อยมากสภาพมีตู้ทึบร้อยเดียววิ่งไปทำมาหากินออกไปใช้หาเงินได้เลยครับนะครับแล้วก็มีนะครับเนี่ยฮะที่กำลังจะไปส่งอันนี้นี่คือกำลังจะไปส่งเลยนะครับก็เป็นรถรถหัวเดียวนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลยนะครับนะครับก็เป็นรถหัวเดียวที่ลูกค้าเนี่ยมาซื้ออ้าวมีน้องเซลล์อยู่พอดีเลยกำลังเช็ครถอยู่น้องดาวสวัสดีค่ะพอดีกำลังเจอกำลังเช็ครถอยู่อันนี้ลูกค้าหนูใช่ไหมคะเจอน้องดาวนะครับคันนี้ส่งไหนนะครับ
โคราชค่ะ นครราชสีมาค่ะ
อ๋อ โคราช
แม่นจ้ะ
บ้าน เลย
บ้านบ้านเฮาค่ะ
บ้านเฮา
อีสานบ้านเฮา
ลูกค้าเฮ็ดหยัง
ลูกค้าเป็นอ่าเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะเอารถไปแล่นงานเสริมนะคะ เพิ่นรับงานอยู่กรุงเทพไว้เพิ่นแล่นงาน
อ้ายถามตรงๆยากบ่เอกสงเอกสารนี่คือเฮ็ดยากบ่
บ่ค่ะก็
บ่วุ่นวายเลยบ่
แม่นจ้ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไปเฮ็ดเรื่องให้อยู่โคราชนะคะ พออนุมัติแล้วก็คุยกับลูกค้าว่าเดี๋ยวจะเอารถไปส่งให้อยู่โคราชแล้วก็
เอาลูกค้าเพิ่นก็ได้มามาเบิ่ง
บ่จ้ะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งรีวิวไว้แล้วคันนี้นะคะรีวิวไว้หน้าเพจแล้วก็ก่อนสิส่งรถให้จั่งซี้ก็ถ่ายวิดีโอวิดีโอคอลให้เบิ่งจ้ะ
อ๋อ ก็ ก็ ถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นไล่เลย
แม่นจ้ะ
โอ้ยง่ายคือบ่ตัวนะง่ายแท้ๆคือเอกสารบ่ได้ยุ่งยากเพิ่นได้รถไปวิ่งงานโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถ้าลูกค้าสนใจจังซี่เนี่ยทักหานี่
ค่ะแม่นจ้ะ แม่นค่ะ โทรหาทักหาได้ตลอดเลยค่ะ
เบอร์หยังฝากไว้แน่
อ่าศูนย์เก้าสี่เจ็ดสามสองหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิรีบไปใส่อะกูฟังบ่ทันมึงฝ่าวแท้ตัวแค่นี้ขออีกทีนะอีกจักเถื่อ
สิโทรหาดาวนะคะ โทรหาได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่เจ็ดสามสองหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ
เอออันนี้เซลดาวนะครับผมเซลดาวต้องบอกว่าขอบคุณอีหลีครับพี่น้องหลายๆที่อุดหนุนกันนะครับเรื่องคุณภาพเรื่องการดูแลเนี่ยไว้ใจผมได้ครับผมถ้าเซลดูแลบ่ดีก็ก็ทักหาผมได้ครับเฟซตีโรจนะครับผมก็สิเบิ้งให้สิช่วยตามให้ติดขัดตรงไหนก็สิเข้าไปดูให้ครับผมไว้ใจผมได้ครับผมผมจะทำให้ทุกคนประทับใจครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ
จ้ะ
ก็ขอบคุณน้องดาวด้วย
จ้า
นะครับฝากด้วยเด้อ สวัสดีครับผมฝากช่องทาง TikTok นะครับตี๋ร้อยเดียวและ YouTube ตี๋ร้อยเดียวไว้กับ เอฟ ซี แฟนเพจและลูกค้าทุกท่านฝากกดติดตามกดหัวใจกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเราอยากเพิ่มช่องทางนี้ให้ลูกค้าได้เข้าถึงและสองช่องทางนี้เป็นสองช่องทางที่เราจะปล่อยคลิปรถสวยๆรถใหม่ๆหรือคลิปต่างๆลงไปก่อนฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับรักและเอ็นดูตี๋ฝากด้วยนะครับสองช่องทางนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ